เจอกันอีกแล้วครับกับผมชาเชี่ยวชาญครับก็มีแนวทางมาฝากครับสำหรับตัวหน้าช่องทุกวันอย่างนี้ครับ1คู่1สนามครับเมื่อวานนี้นะครับที่ให้ไปครับเป็นทางด้านเดอะนิวเซนครับในบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกครับอยู่ที่มุมบนครับ3ช่วงตัวนะครับเป็นทางด้านเดอะนิวเซนครับเอาชนะไป3-0ก็ถือว่ายกกันไปนะครับไม่เสียหายเลยนะครับในส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมฝากไว้นิดนึงครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวนะครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้านะครับสำหรับวันนี้ครับแนวทางนะครับ1คู่1รายการครับสำหรับตัวหน้าช่องครับชายเชี่ยวชาญเอามาฝากนะครับก็หยิบยกไปรายการทางด้านโคปาอเมริกาเลยครับรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับลงเตะในเวลา 7 นาฬิกาครับเป็นทางด้านทีมชาติอุรุกวัยนะครับพบทางด้านทีมชาติโคลัมเบียนั่นเองนะครับในส่วนนะครับเส้นทางนะครับการเข้ารอบนะครับทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ทางด้านอุรุกวัยนะครับพวกเขานี่ผ่านทางด้านบราซิลมาได้นะครับในส่วนของความพร้อมวันนี้ครับจะใช้งานทางดาวินนูเยสนะครับยืนไปทางหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านมักซิลิโน่นะครับอาโลโคนะครับแล้วก็ทางด้านนิโคลันเดลาคูสนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองครับในส่วนของทางด้านทีมชาติโคลัมเบียนะครับในรอบ16ทีมนี่พวกเขานี่เอาชนะทางด้านปานามาครับมาแบบท่วมท้นเลยครับที่5-0นั่นเองนะครับในส่วนการจัดเซตผู้เล่นครับวันนี้จะใช้งานท่านจอห์นคอร์โดบานะครับยืนไปท่านหน้าเป้าครับแผงกลางก็จะมีทางด้านหลุยส์ดีอาร์ตครับรวมถึงทางด้านฮาเมสโรลิเกสนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองนะครับส่วน head to head นะครับในการเจอกันครับทั้ง2ทีมครับเสมอไปที่2-2นั่นเองนะครับมาเข้าสู่ทางด้านทัศนะมุมมองส่วนตัวนะครับสำหรับคู่นี้ครับเรทกำแพงวันนี้เปิดมาที่เสมอไหนเสมอกันค่อนข้างที่จะสูสีเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอุรุกวัยหรือโคลัมเบียนะครับฟอร์มนี่พอๆกันเลยทั้งคู่นะครับแต่นะครับถ้าวัดจากลูกนิ่งนะครับผมว่านะโคลัมเบียเนี่ยยังดูดีกว่าทางด้านอุรุกวัยนะครับเชื่อว่าเกมนี้นะครับน่าจะเสมอกันนะครับแต่ถ้าโอกาสที่จะชนะนี่ผมยังมองที่ทางด้านโคลัมเบียครับคู่นี้นะครับจึงให้เลือกเชียร์ทางด้านโคลัมเบียได้เลยครับเชื่อว่านะครับอย่างน้อยๆนะครับจะไม่แพ้อุรุกวัยนะครับโอกาสที่จะชนะอุรุกวัยมีพอสมควรเลยครับวันนี้จัดไปที่ทางด้านโคลัมเบียนะครับในค่ำคืนนี้เลยนะส่วนท่านไหนนะครับที่อยากจะได้แนวทางเพิ่มเติมนะครับฝากไว้แล้วกันครับใต้โปรไฟล์เด้ออยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับมาได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์ครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปเขียวครับ CH09 นะครับจากกันวันนี้เช่นเดิมครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปครับขอบคุณครับ